ข้าวโพดนี่ผมว่าต้องแบบยกสูงนะครับเพราะว่ามันข้าวโพดมันสูงเนาะ เดี๋ยวจะมองไม่เห็นทางครับนี่ครับอย่างเช่นข้างหน้านี่นะฮะ โอเคทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ผมพาทุกคนมาอยู่กับรถสมบุญพัฒนานะครับผมเป็นรถเกี่ยวนะฮะข้าวโพดนะครับวันนี้นะฮะ ก็เราอยู่กับ map ของ map เดิมที่เราเล่นนะครับผมนะ <laughs> จำชื่อ map ไม่ได้นะครับผมนะฮะเป็น map ที่เป็นนาน้ำนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็ไร่แสงเดือนของเรานะฮะนี่ มีหมูเห็ดเป็ดไก่นะครับผมนะ <laughs> นี่ครับผม อันนี้ก็เป็นสมบุญพัฒนาตัว 2024 ครับ นะฮะก็คันนี้ผมก็ได้ปล่อยนะครับในราคาที่ เป็นโปรโมชั่นนะครับผมนะฮะตัวรถก็มาในโทนของสีฟ้าๆนะครับผมนะฮะแซมด้วยสีม่วงแล้วก็ตัดด้วยเลนนะครับผมนี่สวยงามครับพาดูรอบก่อนนะเผื่อน้องๆเข้ามาใหม่แล้วยังไม่ได้ดูนะครับผมนะฮะนี่แล้วก็คนที่ยังไม่กดติดตามด้วยนะฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับจากช่องน้าป๊อป 3D นะฮะโอเคเดี๋ยวผมพาทุกคนขึ้นไปแล้วก็ดูระบบ ต่างๆนะครับผม สตาร์ทเครื่องฮะ นี่ครับผมเสียงเดินหอบเลยทุกคนนะ คันนี้ผมได้จัดระบบไฟให้นะครับผมนะฮะนี่นะฮะ ยกหัวขึ้นได้ครับ ไฟวิ่งรอบตัวครับผมนี่ฮะ เดี๋ยวเราจะไปเกี่ยวข้าวโพดนะผมด้านหน้านี่เลยนะฮะหน้า ไร่เรานะผม แล้วก็ป่าข้าวโพดนี่ ตัวปลายด้านหน้าครับสามารถพับเก็บได้นะครับผมเวลาเราขึ้นเทรลเลอร์นะครับเพราะว่า มันยาวนะทุกคนนะครับผม ก็จะมี Simple IC ให้กดครับผมนะ ไอ้ยังก็จะพับให้เราฮะ เวลาเราย้ายรถนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราจะขับนะครับ ไปที่ ไร่ข้าวโพดของเราเลยนะครับผมก็จะอยู่ด้านหน้าปากซอยนะครับ นี่ ก็มันไม่ไกลเท่าไหร่ครับเราก็เลยแบบว่าขับรถไปเลยฮะ ไม่ต้องมีเทรลเลอร์ครับผมนี่ดูทุกคน <laughs> นี่ครับ อะไรของเราก็ปลูกทั้งข้าวแล้วก็ข้าวโพดนะทุกคน เลี้ยงหมูหมากาไก่ด้วยฮะ โอ้ อันนี้ก็เป็นฟาร์มแพะนะครับผมนะข้างๆครับ เฮ้ยโอ้ยต้นไม้ เฮ้ยนี่ขับยังไงวะ นี่ฮะแปลงข้าวโพดของเราครับ หาที่ลงดีๆก่อน เอ้ย พื้นที่ราบเอียงครับผมนะเราก็ต้องปลูกข้าวโพดนะฮะ นี่โอเค เราไปกลาง ด้านหน้าของข้าวโพดก่อนนะปากเกลียวนะฮะ <laughs> จึ๊กครับผม นี่เข้ากันดีครับ ตัดกับสีม่วงเลยนะฮะเลดตัวนี้ กางอุ้มก่อน เอาทำการแสดงกันเลยครับผม นี่ ไปครับผม เอฟเฟกต์ ด้านหลังไม่ออกครับฟางโอ้โห ลืมเช็คเลยทุกคนเนี่ยผมนะ <laughs> อะไรวะเนี่ย แปลกครับผมปกติ ผมว่าผมทำไปแล้วนะ เดี๋ยวต้องแก้ทีหลังครับไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวเราเกี่ยวไว้ก่อนนะฮะ โอ้งวงภายในเข้าไม่ได้อีกแล้ว แปลก นี่ดูไฟครับปิ๊บปิ๊บปิ๊บนี่ฮะ ไฟหน้านี่กระพริบเป็นจังหวะนะครับผมนะฮะ เป็นสเต็ปเลยนะ มันจ้าไหมจ้าซะเหลือเกินนะฮะ นี่โอ้ ความกว้างของปากเกลียวนี่อยู่ที่ประมาณ 2.5 ครับผม ปากเกลียวข้าวโพดนะฮะ แหม สบายครับ อันนี้จัดว่าคุ้มนะฮะเพราะว่าผมจัดโปรให้ครับผม ตัว A ครับ นี่ ข้าวโพดนี่ผมว่าต้องแบบยกสูงนะครับเพราะว่ามันข้าวโพดมันสูงเนาะ เดี๋ยวจะมองไม่เห็นทางครับนี่ครับอย่างเช่นข้างหน้านี่นะฮะ เป็นรั้วนะฮะ <laughs> ต้องไล่เก็บขอบดีๆฮะแทงจะแทงรั้วก็ให้ครับผม ถึงก็ฟันหักเลยทีเดียวนะ <laughs> นี่ครับไร่ของเราดูสมบูรณ์ฮะมีทั้งวัวครับผม แม่ถ้าแบบว่า ชีวิตจริงเป็นแบบนี้ครับ ผมว่าเนาะไม่ต้องดิ้นรนอะไรครับ <laughs> ฟาร์มวัวฟาร์มแกะฟาร์มไก่ฟาร์มเป็ดนะครับผมมีทุกอย่างเลยครับ ไร่ข้าวโพดนะฮะแล้วก็นาข้าวนะ รถเกี่ยวมีทุกรุ่นนะฮะ <laughs> ซื้อไว้ทำไมเยอะแยะนะ คนมีตังค์ครับคนมีตังค์ซื้อไว้แบบขับเล่นนะ ต้นไม้นะครับผม เสียงซะเหลือเกินนะฮะ ไอ้เป็นข้าวโพดไว้ทำอาหารสัตว์นะครับผมนะฮะ ต้องปล่อยให้มันสุกงอมเลยนะฮะแล้วก็ค่อยจะเกี่ยวครับผม ปกติทั่วไปก็สมัยก่อนจะเป็นใช้คนนะฮะเดินหักเอาฮะ สมัยนี้เน้นเร็วครับผม ใช้รถเกี่ยวได้เลยครับผมนะฮะ พี่โอ้โห เกี่ยวแบบซิกแซกฮะ เฮ้ย <laughs> หลงพวงมาลัยนะ จวดจวด ผมทำ ไว้หลายรอบแล้วฮะไอ้พวกเอฟเฟกต์นะทำไปทำมาก็ ทับไฟล์เก่าครับผม เอาไฟล์เก่า มาใช้ครับไฟล์ใหม่ก็ลบทิ้งครับ <laughs> สายต้องตั้งรหัสใหม่ครับผมนะฮะเป็นเวอร์ชัน1เวอร์ชัน2นะครับผม อันนี้แบบโอ้โหชื่อเดียวกันนี่ เรียบร้อยฮะไฟล์อัปเดตก็หายไปเลย <laughs> แจ๋วจริงๆครับผม โอเคครับผม ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ทุกคนนะเกี่ยวไม่เสร็จนะครับผมนะฮะเกี่ยวไม่จบนะฮะเดี๋ยวผมจะทิ้งท้ายให้กับไว้กับภาพเกี่ยวเลยนะครับผมนะฮะขอบคุณที่เข้ามารับชมแล้วก็ด้วยแล้วกันนะครับผมนะฮะ ฝากกดไลค์ถ้าใครที่ชื่นชอบนะครับแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยใครที่เข้ามาใหม่นะครับผมนะ วันนี้นะป๊อป 3D ขอลาทุกคนไปก่อนบ๊ายบายครับผม